สวัสดีครับ ที่นี่ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับ ผมขุนแผนเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออากเนแคปิตอลวันนี้นะครับผมพามาดูรถ Toyota Corolla Altis นะครับซึ่งคันนี้เป็นตัวไฮบริดด้วยนะอ่าไม่ธรรมดา เพราะว่าอย่างแรกเลย และที่สำคัญนะครับ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะนะก็ได้ทั้งโฉมใหม่นะครับปีไม่ลึกมาก แล้วก็บวกกับอีกอย่างหนึ่งได้เป็นไฮบริด ความเป็นไฮบริดนะครับ อย่างแรกเลยก็คือกระจังหน้าเขาเนี่ยครับ จะเป็นโลโก้ขอบสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกนะครับว่าเขาคือไฮบริดเอง ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ คอนโซลนะครับมีความแตกต่างนะ แล้วก็ ในส่วนของเรื่องความประหยัดน้ำมันบอกได้เลยว่าประหยัดมากๆนะฮะ ประหยัดมาก แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยเขาก็มีโลโก้บ่งบอกเหมือนกันว่าเป็นไฮบริดนะครับ แล้วก็ด้านท้ายจะเขียนไว้เลยว่าไฮบริดนั่นเองนะครับ Corolla Altis นะโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไฟนะไฟท้ายนะเป็น แอล อี ดี แบบนี้มาสวยแล้วนะ สวยแล้วนะครับ ก็ใครหาอยู่มองหาอยู่เล็งๆไว้ คันนี้อย่าพลาดเลยทีเดียว เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของการสตาร์ทเปิดขึ้นมาเนี่ยเขาจะได้เป็นสตาร์ทเป็นแบบไฮบริดนะครับ แล้วก็ค่อยสลับตัดมาเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ เพิ่มเติมในส่วนของออปชันเขาให้ ปรับไฟฟ้ามาด้วยนะอ่าไม่ธรรมดานะ แล้วก็ภายในเดี๋ยวผมพาไปดูเลขไมล์กันว่าเลขไมล์ณปัจจุบันเท่าไหร่ หกหมื่นเก้าพันแปดสิบแปด กิโลนะครับ หกหมื่นเก้าพันแปดสิบแปด กิโล กล้องเห็นไหมเอ่ย หกหมื่นเก้าพันแปดสิบแปด กิโลนะครับ ในส่วนของคอนโซลหน้านะครับ ที่เป็นหน้าปัดอย่างเงี้ยเขาก็จะดีไซน์เป็นแบบ นะ เป็นแบบครึ่งหนึ่งซึ่งสามารถปรับตำแหน่งในส่วนของโหมด ได้นะ ปรับโหมดได้ ปรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ สามารถปรับขึ้นความถี่ตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นชุดควบคุม เดี๋ยวผมขออนุญาตลดเสียงลงหน่อย นะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมนะครับ สามารถควบคุมหน้าจอนะครับ เปิดปิดได้ทุกสิ่งอย่างเลยนะ แล้วก็ดูความอัตราประหยัดน้ำมันด้วยนะอ่าไม่ธรรมดานะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ เขาให้มาเป็นแบบ จอท้ายแบบนี้มาด้วยนะอ่าถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ แต่คุณภาพขอตินิดนึง ก็พอสมควรนะ ไม่ถึงกับคมชัด แต่สามารถดูได้นะครับ อย่างแรกเลยก็คืออ่า ในส่วนของเวลาเราถอยเนี่ยก็เป็น guideline แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็น guideline ในส่วนของการถอยนะว่าเอ้ยเรายังไม่ชนอะไรประมาณนี้ดีกว่าเนาะนะครับ แล้วก็ option นะครับมีตัวเขาเรียกว่า adaptive ไม่ใช่ adaptive ที่เขาเรียกว่า <laughs> traction control มาให้นะครับ มี อี วี mode มาด้วยนะครับ อี วี mode นะครับก็คือโหมดที่สามารถปรับนะครับ สมมุติว่าระยะเวลาอยู่ประมาณ สาม นาทีในการใช้งานไฮบริดนะ ก็ขยับขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ คันนี้รับรองได้ผมมองว่า ยี่สิบ กิโลกว่าลิตรมีแน่นอนนะครับ เกินแน่นอนนะ เบรกมือนะครับเขาให้มาเป็นแบบไฟฟ้าแล้วถือว่าโอเคนะ ให้ option มาถือว่าล้ำเลยทีเดียวได้เบาะหนังนะครับ แล้วก็ความเป็น Altis นะ ประหยัดนะ แล้วก็อะไหล่เนี่ยหาง่ายแน่นอนนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ โดยรวมแล้วสวยอ่ะผมขออนุญาตขยับนิดนึง รถเขาจะมา <laughs> นะครับ ตอนนี้มีทั้งรถเก๋งนะครับ รถกระบะมีค่อนข้างครบเลย เดี๋ยวผมขยับรถนิดนึง เดินหน้า โอเค ไปจอดตำแหน่งเดิมอึ๊บนะครับ headroom legroom ด้านท้ายนะครับ ผู้โดยสารถือว่ากว้างขวางทีเดียวนะครับ ให้มาถือว่าก็กว้างขวางสไตล์โตโยต้าเลยนะครับ แล้วก็เขามีที่เท้าแขนมาด้วยนะสำหรับรุ่นไฮบริดนะครับนะมีที่เท้าแขนวางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็มีในส่วนของแอร์เพิ่มมาให้สองช่องแบบนี้นะ ค่อนข้างใส่ใจผู้โดยสารตอนท้ายนะ ก็ถือว่าเย็นเลยนะครับ แล้วก็มีช่องใส่เอกสารนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำถือว่าให้มาดีนะครับ ค่อนข้างโอเค แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายกันว่าด้านท้ายเขาเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของด้านท้ายนะครับ เปิดขึ้นมาเนี่ย ก็เราลองมาเช็คตำแหน่ง เห็นไหมเอ่ยนะอ่าน็อตปกตินะครับ ไม่ทำสีไม่เป็นอะไรมานะ ถือว่าโอเคนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝาเดิมท้ายเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดเลย โอเคนะ แล้วก็เม็ดอาร์คนะครับ มีมาให้ปกติ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยเขายังให้ยางอะไหล่มาอยู่นะอ่าชุดยางอะไหล่มีแม่แรงมาให้นะครับ แนวยาซีลเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้มีชนไม่ชนไม่เฉี่ยวนะ ไม่มีตำหนิมา มีกล้องหลังตรงนี้นะครับ ตำหนิมีด้านท้ายนิดนึงนะ เดี๋ยวขอเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ตรงนี้มีนะ ก็เป็นแค่ในส่วนของกันชนนะครับ หน่อยเดียวไม่ได้มีผลต่อเครื่องยนต์นะครับ ไม่ได้มีผลต่อโครงสร้างนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเปิดขึ้นมาปั๊บนี่นะครับ เครื่องยนต์ใสๆแห้งๆนะครับ ระบบไฮบริดนะครับ ซึ่ง รถด้านหน้านี่เห็นไหมเม็ดอาร์คเหมือนเดิมปกตินะ ข้างหน้าไม่มีแกะไม่ชน ไม่มีตำหนิมานะครับ ฝาเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมนะน็อตเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะนะอ่าใสๆเลย ใครหาอยู่นะครับ คันนี้เลขไมล์หกหมื่นเก้าพันแปดสิบแปด กิโลกับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้เป็นปี ยี่สิบเอ็ด บอกว่า เอ๊ะทำไมขุนแผนราคา สูงไปหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกเลยว่าได้เป็นปี ยี่สิบสอง นะครับ อันนี้ปี ยี่สิบสี่ รถ สอง ปีเองนะครับ รถ สอง ปีกับราคานี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้จบนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มเติมนะครับ ไม่มีค่าจัดค่าโอนนะ โอนให้ฟรีด้วยนะสำหรับพี่ลูกค้านะครับ ซื้อเงินสด ไม่เก็บ แวต แล้วนะ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้ก็น่าจะประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะโดยประมาณแต่อันนี้ไม่เก็บแล้วนะครับ ถ้าเป็นตามเต็นท์ตามอะไรเงี้ยเขาอาจจะเก็บ แวต ได้นะ แต่ว่าทางรถดีเด็ดไม่เก็บแล้วนะครับ ซึ่งรถดีเด็ดนะครับก็จะเป็นรถหน่วยงานผู้บริหารทั้งหมดเลยนะครับ เป็นรถของ บทสัญญาส่งกลับคืนมานะครับ ซึ่งรถแต่ละคันเนี่ยจะเป็นรถของทางบริษัทเองนะครับอ่ะพูดไปพูดมาผมลืมพาดูสำเนารถเลยนะ คอนโซลสวยนะครับแบบใหม่ อ่ะ โฉมนะครับเป็นโฉมปี ยี่สิบสอง เห็นไหมเอ่ยนะ Toyota Corolla Altis นะครับเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะ ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด แล้วก็บริษัทลำดับที่หนึ่งคือบริษัทอาคเนย์แคปิตอลส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ผมพาดูสำเนาเนี่ยจะเป็น รถทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของอาคเนย์ทั้งหมดเลยนะครับไม่ไม่ได้มีของ ที่อื่นรถของที่อื่นๆมาขายนะมีแค่เฉพาะของรถดีเด็ดที่หมดสัญญาแล้วก็ส่งกลับคืนมานั่นเองนะครับที่บอกไว้เบื้องต้นเมื่อกี้นะครับซื้อเงินสดไม่เก็บแวตแล้วจัดไฟแนนซ์จัดได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดด้วยกันนะครับแล้วก็ลูกค้านะครับจัดไฟแนนซ์นะครับก็จะมี rate ในส่วนของเรื่องดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับสนใจไงก็ติดต่อทักทายเบอร์ผมด้านล่างนี้นะครับศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นะครับหรือว่าพี่ลูกค้าจะ add ไลน์เพิ่มเติมเบอร์โทรผมเบอร์นี้เพิ่มก็ได้นะครับยังไงวันนี้ฝากไปด้วยกับ Toyota Corolla หนึ่งจุดแปด นะครับเป็นตัวไฮบริดนั่นเองนะครับสนใจไงก็ติดต่อทักทายได้แรงมากประหยัดน้ำมันสุดๆนะยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ